สวัสดีครับ เกี่ยวเบ็ดกับ FC พี่เดย์นะ วันนี้เราปักเบ็ดไส้เดือนนะครับ วันนี้เราปักเบ็ดไส้เดือน ดูวิธีนะครับ อันนี้เป็นเบ็ดลูกกบนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้จับลูกกบไว้เนาะ พอดีมาหาทอดแหนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นเต็มท่วมข้าวนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ก็เลยลองนะครับ FC เดย์บอกน่าจะมีปลาเนาะ เพราะเห็นปลามันขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองชมนะครับ รอติดตามชมผลงานว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ก็หาไส้เดือนเสร็จก็มาลองเกี่ยวเลยนะ เดี๋ยวเราดูผลงานนะครับ เดี๋ยวเราดูผลงาน ปักลงไปกับดินนะครับ แล้วก็ให้คันมันจมนะครับ ให้เหยื่ออยู่ในน้ำนะครับ ก็รอดูว่าไม่รู้ว่ามัน <coughs> จะได้ผลไหมนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยทดลองเบ็ดไส้เดือนสักทีนะครับ เคยแต่ว่าปักเบ็ดลูกกบ อันนี้ก็ทดลองนะ เดี๋ยวดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะ พี่เดดูเกี่ยวเหยื่อให้เขาดูหน่อย ก็ไส้เดือนทั้งตัวเนาะ ก็เกี่ยววนไปวนมานะครับ เกี่ยววนไปวนมาแล้วก็เนี่ยแค่นี้ครับ แล้วก็ปักลงไปในน้ำนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้มาทดลอง เดี๋ยวไง เดี๋ยวถ้าได้ผลดีคืนนี้ก็จับลูกกบนะครับ คืนนี้ก็จับลูกกบแล้วก็ปักจริงนะครับ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็ปักจริง อันนี้มาทดลองนะครับ เดี๋ยวไง เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานนะครับ อันนี้ก็มาสัก 10 หลังนะครับ 10 หลังมาทดสอบนะครับ เดี๋ยวไงตอนคืนรอดูผลงานนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนนะครับ
ยัง
ดูนะครับ แต้มแรกครับ แต้มแรก อันนี้ยังไม่มืดนะครับ กินไปแล้ว พี่น้อง แต้มแรก